คืออะไรเอเมกาบีโฮ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Gundam Battle Mobile นะครับจำคลิปที่แล้วที่ผมได้บอกไปว่า ตอนนี้ก็มีหุ่นมากหน้าหลายตาเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ่นที่ไม่มีในเกมหลัก ในคลิปนี้ก็เช่นกันครับ เราจะมารีวิวหุ่นที่เกมหลักนั้น ต้องใช้คำว่าหลายๆเกมเนี่ยยากนะครับที่จะมีหุ่นตัวนี้ เพราะมันเป็นหุ่นที่มาจาก Advance of Zeta หรือว่า เอ โอ แซด นั่นเองครับสำหรับเกมนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร เพราะว่ามันก็เคยมี Hazel ที อาร์ วัน มาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้หุ่นตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองที่ได้เข้ามาในเกมประจำภาคนี้นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนั้นก็คือ นี่มา บอกแล้วผมสนใจตัวนี้มากๆเลย นั่นก็คือ tr-6 haze'n-thley นั่นเอง ผมก็จะขอเรียกสั้นๆว่า tr-6 แล้วกันนะครับ จริงๆ tr-6 มันจะมีอยู่หลายร่างด้วยกัน ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเออจะเอาวูนวอร์ดเข้า แต่ว่ามันเอา Hazen Tail สองลาเข้ามาเลย น่าตกใจมากๆครับ เอาร่างโคตรเทพมาด้วย ใช่แล้วครับ เรามาจะรีวิวหุ่นตัวนี้กัน ก็ต้องขอบคุณที่มีคนให้ยืม ไอ ดี อีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีคุณก็เราคงไม่มีโอกาสได้แตะหุ่นตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นหุ่นจากการแลกแต้มใน shop เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูท่าของหุ่นตัวนี้กัน โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับ คุณดูขนาดทรงตัวของหุ่นก่อน ขนาดผมที่ไม่ค่อยได้ติดตามพวกหุ่นใน Advance of Zeta นี่ผมยังรู้สึกว่าไม่โคตรเท่เลย เรามาดูกันว่าหุ่นตัวนี้มีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam beam ที่มีทั้งหมดสองแบบนั่นก็คือ beam แบบยิงปกติมีทั้งหมดเจ็ดนัด แล้วก็แบบด้านหลังก็จะเป็น beam ใหญ่ อย่างนี้นะครับ ท่าฟัน ฟันธรรมดา แล้วก็แดดฟัน ตัวนี้ท่าฟันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับ แต่ของเด่นมันอยู่ที่ skill แต่ละ skill นะครับ อย่างแรกก็เป็นการส่ง นี่แขนกลเพื่อเข้าไปชนแล้วสามารถยิงได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเลยนะครับ กดส่งไปแล้วเดี๋ยวมันทำงานของมันเองอย่างนี้เลย นี่ฮะ นี่ครับ มันจะจับโดนสักทีนึงก่อนแล้วก็ยิง beam เดี๋ยวผมลองอยู่สุด map นะ อ่ะ ไป โอ้โห ขนาดสุด map ไม่ยังโดน รอบนี้ผมจะลองเป้าเขียว เป้าเขียวคือระยะคนธรรมดาล็อกไปโดนแล้วนะครับ ไป เนี่ยฮะ ถ้าเกิดมันส่งไม่โดนก็มันก็จะกลับมาอัตโนมัติ ต้องให้มันอยู่ในระยะเป้าแดงสักนิดหนึ่งอ่า ส่งไป แล้วพอชนโดนก็ยิงเลย โซน skill สองนะครับ ก็เป็น แบบเดียวกัน แต่แตกต่างตรงที่อันนี้จะไม่ใช่จับครับ จะเป็นการส่งไปตั้งยิง ก็เหมือนกับอาวุธติดตามทั่วๆไป เดี๋ยวผมลองอยู่สุด map บ้าง นี่ โอ้โห อาวุธทุกอย่าง ดีทั้งสองอย่างเลยครับ ทั้งแบบปกติกับด้านหลัง โซน skill ที่สองนะครับ แน่นอนว่าหุ่นตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็น Mobile Armor หรือว่าร่างยานได้ ก็กดไปเลยสำหรับร่างยานนะครับ จะมีทั้งหมดอาวุธทั้งหมดสี่อย่าง อย่างแรกก็เป็น beam แบบปกติยิงสองนัด skill แรกก็เป็นยิง missile ม้วนตัวนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เลยว่าหลายๆคนต้องชอบนี่ ถ้าหากินของหุ่นสายยานทั้งหลายก็คือ beam ปาดนั่นเองครับแต่เป็น beam ปาดชนิดที่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ใหญ่จริงๆฮะ นี่โอ้โห ส่วนอีกอย่างนึงก็คือกดฟัน กดฟันเพื่อเข้าไปฟัน stun แล้วก็ฟันสองที ผมอาจจะไม่รู้ว่าตัวหุ่นมันทำอะไรได้บ้างแต่ดีขนาดนี้นี่ถือว่าน่าตกใจมากๆครับอาวุธของเขานี่เด็ดดวงจริงๆมาดู combo แต่ละอย่างกันดีกว่านะครับตัวนี้จะไม่มีท่าฟันแล้วก็กด skill จะมีแต่ยิงอย่างเดียวล้วนๆก็คือยิงแล้วตามด้วย skill แรก กับ ยิงแล้วก็ตามด้วย skill แรกเหมือนกันแต่ดันหลัง ยิงแล้วก็ดันหลัง ง่ายๆแค่นี้แหละครับดูก็รู้ว่าน่าจะเป็นหุ่นที่เหมาะสำหรับการเล่นยิงป่วนๆไปเรื่อยๆนะฮะมาดูไม้ตายกันดีกว่า ไม่มีไม้ตายเดียวนะครับไม่ต้องตกใจมันก็คือถ้าเป็น beam โยโรที่ว่าปกติก็ใหญ่อยู่แล้วก็จะเต็มเลย สี่ สี่เส้น ทั้งตัวมีแต่ beam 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 แล้วก็ ยาน ยิงโคตรมันไม่ต้องสื่อก็รู้แล้วครับว่าหุ่นแม่งสุดตีนเจ๋งจริงๆครับทั้งท่าออกที่ออกแบบมาแล้วก็อาวุธที่ มีของตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาต่อจากวุนวอร์ดได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นจริงเลยดีกว่าอดทนรอไม่ไหวละ <laughs> อยากเล่นหุ่น อยากเล่นหุ่นที่แปลกใหม่มานานละ มา สำหรับทีมที่เราจะเอาไว้เล่นนะครับก็ผมจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เล่นแบบเบาๆพอ ส่วนใหญ่ก็วันนี้ไม่มีธีมอะไรนะครับนอกจากหุ่นที่ยังไม่เคยเล่นเลยเลฟเฟรมใครกับไอ้บูเฟรมเซคันแอลรีไวก็ยังไม่เคยเล่นไอ้เลฟเฟรมใครอาจจะเล่นเคยเล่นไปบ้างแล้วแหละแต่ว่าลืมเอามาใส่ไว้ เผื่อจะมีโอกาสได้เล่นทำคลิปนะมา ตามสูตรครับผมเก่งกับบอทเป็นยอดดีนะโอเคขออนุญาตนะครับไป แล้วก็เสกบอทมาบอทระดับยากสุดจัดไป ไหนๆเราก็เข้าเรื่องเกี่ยวกับหุ่นมากหน้าหลายตาที่กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมจะเกริ่นๆสักตัวสองตัวที่มันน่าสนใจสักหน่อยแล้วกันอ่าตอนแรกเนี่ยมีที่ leak หลุดออกมาก็จะมีไนติงเกลกับ tr-6 haze'n-thley ที่มัน เข้ามาในเกมนี้แล้วแต่มันยังมีอีกหลายตัว ที่เข้ามาเรื่อยๆ อย่างเช่น เดี๋ยวเราเล่นจบด่านก่อนแล้วกัน <laughs> ยื้อยื้อไว้ก่อนโอเค มาดูของกันที่มันมีกันดีกว่านะครับ นี่โอ้โหทุกอย่าง ทุกอย่าง everything jingle bell โอ้โหสุดยอด <laughs> สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ ผมลืมบอกไปตอนที่เราส่งไอ้ skill แรกไปอ่ะ มันจะเปลี่ยนอาวุธยิงหลักของเราเป็นแบบพิเศษนะครับ ก็เป็นเป็นการที่เราจะส่ง skill อันแรกหลอกไปเพื่อเปลี่ยนมาใช้อีกท่าหนึ่งได้นะครับ คุณโอ้โหแต่ละอย่างนี่ผมไม่รู้ว่า ในบรรดาพวกเรานี่มีคนติดตามหุ่นของ เอเอโอเซนหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดได้เห็นอะไรอย่างนี้แล้วผมบอกเลยว่าโคตรฟิน อืม ขอบคุณมากคุณเบบี้ไป ปล่อยดักไปเลยไม่ต้องห่วง คลิปที่แล้วก็ปล่อยดักรอบนี้ปล่อยมันกว่าเยอะ <laughs> นี่ ขนาดบอลระดับยากสุดยังทำอะไรกูไม่ได้ เก่งกับบอลอ่ะกูนี่ อ่ะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆม้วนตัว ม้วนตัว ปาด <laughs> และทั้งวันกูบอกเลย นี่กันฉลาด กันอย่าง smart bot เรียบร้อยกลับไม่มีโล่อะโดนไหมก็ได้วะแม่งเอ้ย เอ้ยก็แค่มีมีโล่เท่านั้นเอง กูเลยให้มีโดน damage ยังได้ ปากดีไปงั้นแหละงั้นเราก็ใช้ท่านี้เลยดีกว่า คืออะไรเอเมกาบีโฮ <laughs> ใหญ่แรงสะใจรีบๆลงมาสิวะ อยากจะเล่นของต่อคราวนี้อะไรโหมีแต่หุ่นซักซีทั้งนั้นเลย โอ้ย อ่ะคราวนี้เอาอะไรอีกส่ง เรียบร้อยเอ้ยไม่รอบนี้กูไม่โลนซ้ำสองแล้ว อืม ส่งไป ไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวมันก็ยิงของมันเองโอ้โหอัจฉริยะ เหลือแค่อีกสองตัว รู้สึกงานไวเนาะ ไว ไวจัดเลยอะ ของแม่งก็โคตรแรง แม่นก็แม่น นี่ปล่อยสองอันได้นะครับซ้อนกัน เพื่อความเร้าใจ อืมปาดเอาปาดไม่โดนไม่เป็นไร เฮ้ยกันยัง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 หลอกหลอกหลอก โดนนั่นแหละ แหม หุ่นดีขนาดนี้นี่ควรจะไปหามาเล่นเลยนะ หุ่นแม่งเก่งจริงจังเลยอะ ไปส่งป๋องไป นี่ส่งทุกอย่างให้หมด เออมันต้องโดนสักอันนึงอะ ปาดเอาไม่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 หายว่าตาไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ส่งสองอัน ให้โดนสักอันหนึ่งเอาว่า ไป สวยงาม แล้วก็ปิดท้ายเลยแล้วกันนะ เมกะบีมโฮ โอ้ ไม่อยากพูดหยาบนะแต่ เฮียในทุกความหมายจริงๆเลยโตหุ่น <laughs> คุณไม่เก่งชิบหายเลย ดูแบบว่า ลองเอาอย่างนี้มาอยู่ในเกมหลักดิ กูว่ามีระเบิดอะ อาวุธอะไรแม่นทุกอย่างเลย มารอบนี้มาเล่นหนึ่งหนึ่งกัน โอเค อ่ะต่อจากเมื่อกี้ก่อนที่ค้างไว้ หุ่นที่ตอนนี้มีทั้งรูปแล้วก็ skill เข้ามาในเกมแล้วนะครับแต่ว่ารอวันลงอีกทีหนึ่ง ผมรู้มาแค่สองตัว นั่นก็คือ เดี๋ยวกดก่อนอันนี้คนนะครับเป็นได้รูป โอ เอส ก็แต่ว่าอันนี้คนจริงๆเอาไอ้เหี้ยแม่งหนีอะไรวะ เออตัวอีกคนหนึ่งแทน เออดีมากต้องกล้าอย่างนี้สิวะเออ ก็อ่ะต่อก่อน สองตัวที่ผมจำได้ ก็คือ <laughs> เหี้ยกูตกใจเลยยูนิคอร์นเฟรมเขียวคุณจากกันดั้มเอทจิราก้าหุ่นพัฒนาต่อจากเซราก่อนที่เซฮาจะไปขับเลกิลิสนั่นเองครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นหุ่นลูกรักของผม โทเดสลิเตอร์ เอาสิมึงเกมหลักมีเพลเดอร์ซึ่งเป็นร่างแรกแต่เกมนี้แม่งล่อร่างสุดท้ายมาให้เลย ก็ต้องรอดูกันครับว่าเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยคุยตาหน้าเล่นก่อน โอ้โหเลือด ส่งของไปกูไม่กลัวหรอก มันเล่นระยะกูก็เล่นระยะด้วยอ่ะเอาดิ อืม โอ้แต่ว่ากูไกลไปก็ไม่ดี โดนยังไอ้โดนแล้วไป โดนหรอวะไม่โดน อืมอืมอืมก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่ายูนิคอร์นตัวนี้เนี่ยมาดิ จับ ไม่เป็นไรตรงนี้ต่อ ส่งได้หมดอ่ะเออเอาดิเอาดิฟอร์เมอร์ก็มาดิวะ ไฟไม่โดนโอ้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 ระเบิดระเบิดโอ้ยเหี้ย หุ่นปลดกี่ขั้นวะเนี่ย ไอ้พวกแม่งเติมหนักแน่เลย ไม่เป็นไร เราสามารถกดแยกของได้ไปเรื่อยๆไม่โดนไม่เป็นไร ใช้ท่าปาหน่อยดีกว่า มา อืมไม่โดน ชนไอ้ไม่โดน สเต็ปสเต็ปไป มา ไหนดูซิทำไงต่อครับ ทำไงต่อครับยูนิคอร์นตัวนี้เฮ้ย อ๋ออ๋อ ulti ไม่ทัน เอามาไม่ ulti วะมันกดฟันธรรมดา ไป ไอ้เหี้ยจะไม่ได้จะกดยิงเหี้ย เมื่อกี้กูสาเก็บได้แล้ว อันนี้ผมโยนเกมเองครับ แล้วก็มาคุณที่กูเล่นหลายรอบแต่กูลืมไปแล้วว่าเล่นยังไง อืม โหแน่ไอ้เหี้ยอยากได้ tr-6 กลับมาเลยอะ ไม่งั้นชนะไม่สบายแล้ว อืมเปลี่ยนร่างก่อนอันนี้เปลี่ยนร่างใช่ป่าวะใช่นี่ไง มันจะกล้าใส่เราเว้ย อะไรอะไรอืมอืม เพลงดาบใหญ่ อันติ โอ้ ปัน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 จักรนัด ว่าแต่เรื่องกูลดป่าวะ ลดนิดนึง คราวนี้อะไร พี่รูดพี่รูดเปลี่ยนร่างกลับ เปลี่ยนร่างแล้วทำหาอะไรได้วะเนี่ยร้อยเฟรม ก็ยังงงอยู่นิดนึง ปัดไม่โดน แม่งการใส่กูได้ได้ รอก่อน แหมถ้าไม่ติดกูเล่นหุ่นบวกนะ <laughs> แม่งเล่นรัวใส่กูเลย โอเคมาอีกตัวนี้กูไม่เคยเล่นเหมือนกันบูเฟม โอ้ย super armor โอ้ย นายจริง มึงอย่าเล่นหุ่นตุ๊ดสิวะฮะ โอ้ย ปา โอ้ยเข้าไปยากชิบหายเลย นี่นะ ปา โดน เอ้ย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  ulti แน่ๆ ulti แน่ๆกูดูจากทรงละ ไม่ได้ครับผมกันไม่ได้เหือ เอ้ยโอเคไม่เป็นไร ปิดท้ายด้วยเฮเซนเทล เรามาดูกันว่าของเฮเซนเทลมันของดีขนาดไหนนะ ไอ้ปาดไอ้เหี้ยปาดไม่โดนเลย ถอยปล่อยของเออ นี่ไงนี่ไงพอกูกลับมาหุ่นตัวนี้ปั๊บมันก็ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ย หุ่นเขาดี เออ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ไม่เท่าไหร่หรอกสโนไวท์อะครับ เออ เออมาดิ ไปดิอุ้ยโมโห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 แล้วโมโหแล้วผมโมโหแล้วโมโหแล้วโอ้สโนไวท์ คราวนี้อะไรอีกคราวนี้มึงเอาอะไรอีก คอนต้าโอ้โหเหี้ยถึงแต่ละตัวมึงชนะเหรอไอ้เหี้ย แล้วไงไอ้สัตว์คอนต้ากูไม่กลัวมาดิมาดิ จับยิงนั่นแหละสวยงาม บีม เลือดลงไปเยอะไหมนะเราอ่ะ อืม อืมอืมอืม มีแต่หุ่นมีแต่หุ่นนี่หว่าเราอ่ะ ไป โอ้ วายจับไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยโมโหแล้วโมโหแล้วควันตาโมโหแล้วโอ้โอ้โอ้ yes โอ้ yes <laughs> โอ้ เฮียหุ่นไม่เก่งชิบหายเลยโอเคกูแพ้แล้วล่ะไงกูแพ้ตาเนี้ย เอาไปแล้วไงแพ้แล้วไง ส่งไป แหม่ แหม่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  ไม่อยากจะพูดเลย ขนาดกูเล่นมั่วๆกูยังชนะหุ่นเหี้ยๆได้นะ ไม่น่าเลย เกือบแล้วนะครับถ้าเกิดผมเลือดเยอะกว่านี้นะ ติดโดนเกมตอนแรกไปด้วยนั่นแหละ <laughs> มาสองสองปิดท้ายนะครับผม บอกแล้วฮะ ถ้าเกิดเราเล่นอย่างนี้แพ้ชนะช่างแม่งเรามาแก้ตัวในโหมดสองสองก็ได้ฮะไปเลย คุณก็เห็นศักยภาพของตัว tr-6 ไปแล้วนะครับเกือบจะ comeback ได้แต่ก็แพ้อยู่ดีช่างเถอะเอาเป็นว่าหุ่นแม่งดีจริงๆผมเล่นเองยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยเฮียถ้าเกิดหุ่นแม่งอัพโหดๆนี่กูว่าทัดเทียมกับไอ้พวกหุ่นระดับ top ที่เจอเมื่อกี้ได้เลยอ่ะของเขาดีจริงเลยสำหรับตัว tr-6 haze'n-thley ii นะครับเจอคนด้วยไอ้เหี้ยรูปแต่ละตัว มีแต่สาวๆทั้งนั้นแถมข้างๆกูเนี่ยโหระดับพระเจ้าชั้นไหนวะเนี่ย เอางี้ดีกว่า อันนี้คือพวกระดับเทพเจ้าเขามาเจอกันหรือเปล่าฮะ ดูหุ่นแต่ละตัวเขาสิครับ ถ้าแพ้รอบนี้กูว่าขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มาคู่ด้วย แต่ผมจะพยายามไม่ตายแล้วกัน จะพยายามนะฮะ มาเลย กูควรเก็บตัวไหนก่อนดีวะ โอ้โห เลือดแต่ละตัว เห็นแล้วกูเหนื่อยใจเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำพี่กู บีม บีมใหญ่ อืม ส่งไป เฮ้ยเฮ้ย มาหากูทำไม มาหากูทำไมฮะ เห็นกูเลือดน้อยแล้วเอาใหญ่นะ ฮะ เออ เห็นกูเลือดน้อยเอาใหญ่นะ ไอ้เหี้ยนี่ก็อีกตัวหนึ่ง โอ้ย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 ไม่มีโลกกันไอ้เหี้ย ควันไอ้เหี้ยคนนี้ไหวไหมเนี่ย กูไม่อยากขอโทษเขามากหรอก เฮ้ย นั่นแหละ กันได้ไปเอารอดเป็นยอดดีนะฮะ บีม โอเค ปิว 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 จับจังหวะคอนต้าดีๆ ส่งของไปก่อน ทำไงก็ได้อย่าให้แม่งเข้าร่างอวตเอ้ยเหมือนมันมาเข้าเข้าอยู่แล้วนี่หว่า เออ จะกลัวทำไม อุ้ย กันเทพ โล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  สวยครับพี่ โห พี่ไฮนิว สุดยอดครับ ขอคารวะอ่าไอ้เหี้ยดับเบิลไซเซอร์สองตัว no help me please เอาผมออกไปจากตรงนี้ที ผมไม่อยากอยู่ดงดับเบิลโอไลเซอร์แล้ว สัตว์จะให้กูมีบ้างนะมึงพูดไปงั้นแหละครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ อย่าผมอย่ามาผมเลย ผม ผม ผมผิดไปแล้วเทศนะ แล้วไงอะ ปาดแม่งทีหนึ่งดิ <laughs> ปาดแม่งทีหนึ่งงามๆมันตัวบนตัวบนตัวกูชิบหายละ ผมของทุกอย่าง นั่นไงได้ด้วย เอ้าทันซัมไลเซอร์ว่าวเอาเอา เอากูตายแล้ว เอ้าเกม เราเป็นเด็กเฮียครับ เราจะไม่รีบเกิด เราจะให้เขารับวงการไปก่อน เพราะถ้าเกิดกูไปตอนนี้เนี่ย ตายแน่นอนฮะ การเล่นหุ่นฟันใส่ดับเบิลโอไลเซอร์นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีอย่างยิ่งเลย มา หมด หมด หมดโอกาสยื้อละ โอ้โห ไม่ได้แค่ดับเบิลโอไลเซอร์ สไตร์ฟรีดอมด้วย เฮ้ย โอเค อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หนีหนีไม่ได้แบ็คพอยต์ฟันเนลใส่กู ไม่ใช่ฟันเนลบิดดากูล แล้วกูทำไงต่ออ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ให้มันจะหนีป่าวะ กูขอทำไงก็ได้ กูอยากขึ้นกลับไปขึ้นกลับไปขึ้นเฮเซลเทแต่กูก็ไม่อยากโยนเกมเหมือนกันขอโทษครับพี่ โอ้โหระเบิดเฮียอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอืมสวยครับพี่สิสวยครับอ่ะเอากูตายแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไปต่อเลยดีกว่ามาขนาดนี้แล้ว เฮ้ยข้างๆกูใครวะเอาพี่มาดิ กูคือทหารรับจ้างงูลาคุโบไกเอาอะไร ซุปเปอร์โคเนเตอร์เจอกูเปล่าล่ะ เออมาดิมาดิ ปาดาบ หลบได้หลบได้หลบได้แล้วไงครับหลบได้แล้วไงฮะ ฟาดดาบ ซุปเปอร์เรียบร้อยขอบคุณครับที่เก็บให้ เหี้ยนี่ก็เก่งกับกูอีกแล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เฮ้ยมันกลับมาไลไลเซอร์แล้ว เหี้ยไม่ใช่สไลเซอร์ดีว่ะเด้ง โอเค แม่งจริงๆไม่น่าเด้งก็ได้นะเราน่าจะเก็บ ulti ไว้ตัวนี้เลย แต่แม่งหนีไม่ทันละไป สู้เขา เพื่ออนาคตที่สดใส โอ้ไอ้เหี้ยไฟเด็กหรือแฟนพันช่วยเขา โอ้โอ้โดนเขาโดน stun stun พี่ชนะแล้วล่ะ ไปละ ไปละ ส่งของอ้าวเข้า quantum burst เฮ้ยข้างหลัง เล่นแต่กูไอ้เหี้ยขอบคุณครับวาย <laughs> พูดตามตรงนะไม่ใช่แค่พี่เขาหรอก ที่เป็นคนแบก tr หก ก็แบกกูเหมือนกัน <laughs> หุ่นแม่งดีมากๆเลยคุณควรจะหามาใช้อ่ะเนี่ยกูไม่ได้ฆ่าเขาเลยเขาเก็บให้หมดตามนั้นนะครับ ถ้าไม่มี tr หก เราก็คงไม่มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะครับโอเคก็ จบไปสำหรับ tr หก haze'n-thley ii rah จาก Advance of Zeta นะครับเป็นหุ่นที่ครบเครื่องด้วยการส่งของเข้าไปโจมตีจากระยะไกลทุกอย่างนะครับเป็นหุ่นที่ครบเครื่องแล้วก็อร่อยจริงๆถ้าเล่นพิวๆนี่โหดแน่นอนครับสำหรับ tr หก ตัวนี้โอเคคลิปหน้าจะเป็นหุ่นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่า request หุ่นอะไรก็สามารถติดต่อกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ